คือวันนี้ ดูสภาพดิ เอฟ ซี กล้องลองแพนไปก่อนเนี่ยที่เราทำไมจะต้องเร่งปรับปรุงดินสวนเขาเนี่ย เพราะว่าใบมันก็เริ่มร่วงเยอะมาก
ครับมันร่วงฮะ
ใบเริ่มร่วงเยอะมากแล้วยังแบกลูกอยู่นะครับ
อาหารมันไม่มีไม่มีอาหารแล้วก็
นะครับ อย่างต้นนี้ต้นเล็กก็ไม่มีลูกเลยมันไม่สมบูรณ์
ครับ ไม่สมบูรณ์
นะครับอย่างไอ้ต้นใหญ่อะกล้องดูต้นใหญ่นี่แบกลูกอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ลูกยังไม่สมบูรณ์ดี
ฮะลูกไม่โต
เพราะว่าพลังงานเขาไม่พอต้นเนี้ย
ใช่ครับ
ลูกไม่โตเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่บรรจงแนะนำน้องๆครับว่า หลักการหว่านมันต้องหว่านตรงไหนระยะไหนของ
คือเดี๋ยวผมหว่านให้ดูก่อนนะ
อ่ะให้พี่บรรจงหว่านให้ดูก่อนนะน้องๆดูก่อนอ่ะ โอ้โหสวยมากเลย อันนี้ก็สี่กิโลใช่ไหมพี่
ครับกิโลครับ
ก็จะค่อนข้างทั่วแล้วก็หว่านมาถึงปลายใบนะครับ เอฟซีดูนะ
ครับผม
อ่าน้องๆดูนะครับอย่าหว่าน จังหวะลมนะครับอย่าไปอยู่ใต้ลม ไม่งั้นรูจมูกจะขาว
แบบนี้บ่แม่นได้ว่านที่หัว
เออเออบอแม่นบอแม่นบอแม่นอย่างนั้นเนอะโอเค
ว่านให้มันออก ออกหัวมัน
อ่านี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมจะหว่านสิบสองสามสาม
ตามด้วยสิบสองสาม
ครับผม
จัดไป ไหนอะสิบสองสามเราไปไหนละ
นี่ครับ
เลยว่านเป็นร้อน
อ้าว อ่ะไปครับสิบสองสามสามระยะตรงไหนพี่
ก็เหมือนเดิมฮะ
ไม่ต้องไปชนโคนเกินไป
ครับ
นี่ออกมาถึงปลายใบพอดีนะ เอฟ ซี ดูนี่เห็น
ปลายใบแบบนี้
ระหว่างปลายใบนะครับ
ครับ
พี่น้อยคิดว่าปลายใบคิดว่าว่านจะลงมา
อ๋อน้องเขาบอกว่าคิดให้หว่านไปใส่ปลายใบพี่
อ๋อไม่ใช่ แบบนี้ครับเดี๋ยวน้องจะได้เข้าใจนะครับว่า
ระยะปลายใบแล้วไม่ใช่หว่านไปใส่ปลายใบ โอ้ดีนะที่จะมาทำให้ดูนะเนี่ย
เออดีดี
ใช่
ถ้าไม่ทำให้ดูนี่ตายเลยนะ
ก็เลยไม่มั่นใจก็เลยไม่ได้ทำ
หวังงี้เลยเหรอ
โอ้โหหว่านไปใส่ปลายใบ เกือบแล้ว กิโลครึ่งนะครับ
นี่กิโลครึ่งครับ
กิโลครึ่งกับระยะต้นประมาณนี้
สิบสองสามสามกิโลครึ่งครับ
นะคนรอบพอดีอ่ะ เดี๋ยวให้อันนี้เป็นต้นที่เราทำตัวอย่างให้น้องๆดู
ครับครับ
เดี๋ยวเราดูน้องๆทำ
เนี่ย
อ่ะ
อ่ะหนู
เอาไปตวงใหม่แล้ว
ครับไปตัวใหม่
เดี๋ยวเราดูว่าเอ๊ะน้องๆจะ
สบายจังถูกไหมถูกไหมผมจะได้บอก
จะก๊อปปี้เราเหมือนเป๊ะไหมเออหรือจะหว่านบนปลายใบ
ใจฮะอ่าคือไปไปไปเลย
สองสองนะสีขาวสองกระบวย
ได้สองกิโลตัวนี้
อันนี้นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราให้น้องเขาทำตามพี่บรรจงเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราดูว่าได้ไหม ก็วิธีการให้น้ำนะครับ กล้องก็คือแปลงนี้เขาให้น้ำวันเว้นสองวัน
นี่สองวัน
ฉะนั้นวันที่เราทำเนี่ย ถ้ามันอยู่ในจังหวะเว้นสองวันน่ะ เราจะให้ขึ้นน้ำเลย ยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อจะละลายตัว ตัวยิปซัมกับตัวปุ๋ยไปเลย ถ้ารอสองวันเดี๋ยวความชื้นมันจะมาเกาะปูปูนก่อน
ใช่ฮะ
มาเกาะยิปซัมก่อนนะครับ
ส่วนมากเราจะหว่านจะจะให้น้ำเลยไง
ถ้าอ่าถ้าวันเดียวเราให้น้ำได้เลยนะ
ใช่ฮะผมส่วนมากผมจะวันนี้หว่านเดี๋ยวตอนจะให้น้ำเลย
ไอ้พอดีเลยไหมน้องชนรอบพอดีเลย
นะครับ อ่าจนรอบพอดี
ถือว่า ภารกิจที่ผ่านไหมพี่
ถ้าผ่านนะคือเขาจำเราได้ไง
ผ่านนะครับ
นะฮะ
อ่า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 
นี่
อ้าวน้องผู้หญิงก็จะหว่านปุ๋ยต่อ
ครับวันปุ๋ยตามเลย
หว่านปุ๋ยตามเลยเห็นไหม นะครับ ข้อดีของผลิตภัณฑ์ซานโฮก็คือจะไม่ตีกัน
ไม่ตีกันครับ
สามารถทำงานวันเดียวกันได้
คือทำงานวันเดียวเราไม่ต้องมานั่งรอเวลาซ้ำหลายวันรอหลายวันไง
เออ ใช่ใช่ทั้งปูนทั้งปุ๋ยยิปซัมไอ้กลุ่มนี้นะครับ ไม่ตีกันเลย ซานโฮโป แถบ ใหญ่ สองสามสาม
เขาเขาดำจริง
ก็เมื่อกี้เราทำให้น้องๆดูแล้วน้องๆก็ทำตามเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าเทคเดียวผ่านกันเลย นะครับ ไม่มีการหว่านปลายใบอย่างนี้นะครับ <laughs> ปลายใบแบบนี้นะฮะ
ไปไปแบบนี้มันไม่ไปขึ้นบนไม่ใช่ขึ้นบนลงลงข้างล่างไม่ใช่ขึ้นบน
นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด
ครับผมสิบแปด
เมษา
ใช่ครับสิบแปดเมษายน
วันเดี๋ยวคือเดี๋ยวเราก็หลังจากเสร็จสองตัวนี้เราจะขึ้นน้ำด้วยโปรแคลเออฉีดโปรแคล
ใช่ฮะโปรแคลโปรแคล ใช่ครับ
แล้วอีกประมาณวันไหนเราจะทำยังไงต่อฉีดไอไนเทอร์แพนวันไหนพี่
ก็เจ็ดวันครั้งอ่ะ
เจ็ดวันครั้ง
ครับ
ในสภาวะที่โทรม
ใช่ฮะ
นะครับ
แต่อากาศร้อนก็เลยมันฉีดก็ดีขึ้น
แสดงว่าเดี๋ยวประมาณเจ็ดวันเราจะมาติดตามเจ็ดถึงสิบวันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเจ็ดถึงสิบวัน
ประจำแปลงนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพกว้างให้ดูก่อนว่าสภาพแปลงเป็นแบบนี้นะ เอฟ ซี เอ๊ะเจอแต่ละแปลงนี้ก็
มันก็
หมูหมูกันเลย
หมูเนี่ยมันมันหมูหมูนะหมูแบบหมูเคี่ยวตันนะหมูมา
หมูหมูหมูป่า เนื้อเหนียว
<laughs> เนื้อเหนียวอะ
เคี้ยวยาก
เคี่ยวยากไม่ใช่แปลงที่ว่าเกี่ยวทั้งแปลงมาให้เราดูแลเงี้ยง่ายนะ
เออง่ายง่าย
อันนี้มาแก้ป่วยก็ป่วยซะ
เออ
เต็มเนี่ยใบก็จะมีมี
มีจุดน้ำเยิ้มอยู่ตามต้นนะเอฟ
เนี่ย
ซี
มีน้ำไหล
ไม่เป็นไร ถ้าเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็
ใช่ฮะ
แนวทางการดูแล
พอเราลงโปรแคปโปรโปรแคปไปเนี่ยต้นมันจะแห้งเร็ว ไม่ค่อยน้ำจะแห้งเร็วน้ำอ่ะไม่มีอ่ะ
ครับ
เราเรามาแก้ไขแผลอีกทีว่าเราจะทายาลาไหมดูหน้ากายหน้างานจริงว่า
อืม ดูหน้างานเอา
ใช่ฮะดูหน้างานจริงว่า
ว่าสภาพต้นเป็นยังไง ตอบสนองไง
ใช่ครับว่ามันดีขึ้นไหม
อืม
ต้นไหนต้นป่วยผมจะมาลงโปรแคลอีกทีหนึ่ง
ครับ
มาซ้ำอีกทีต้นป่วย
อ๋อโอเค นี่ก็เป็นแนวทางในเรื่องการฟื้นฟูแล้วก็แก้ไขแปลงทุเรียน
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ในช่วงหลังเก็บเกี่ยวหรือกำลังจะเก็บเกี่ยวรุ่นสุดท้ายเนี่ยเราก็เริ่มทำไปเลย
ใช่ฮะ ผมจะทำก่อนสิบวัน
ให้ดูสภาพว่าแปลงเนี้ยควรทำเลย
ใช่ฮะนี่ผมก็มันกลัวว่าเดี๋ยวจะเตรียมใบชุดต่อไปไม่ทัน
ไม่ทัน เพราะมันร่วงหมด
ใช่แล้วพอจะเตรียมใบหนึ่งใบสองใบสามมาได้มันก็ใช้เวลา
เอฟซี นี่คือใบร่วงทุกวันเลยนะ
ส่วนทุกวันฮะ
เนี่ยเราสังเกตเนี่ย อันนี้เขียวๆอยู่นะ ไม่ใช่ว่าแห้งไปแล้ว คือมันร่วงทุกวัน
ใช่ฮะมันดูดอาหารจากใบหมดเลยลูกอ่ะ
ถ้าเรามารอตัดลูกเสร็จแล้วทำมันอาจจะไม่ทันนะครับ
ใบจะใบจะหมดไงมันจะหมดไว
ใบหมดต้นแห้งก่อน มันจะฟื้นยากมาก
ใช่ฮะ
อืม ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวอ้าวคุณหน่อยนะครับ แนวทางนี้คุณหน่อยตรงกลางเลย ไม่ไม่มีนะครับ
ค่ะ
แนวทางนี้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ถ้าถ้าเราเห็นสภาพแบบนี้แล้ว ในเชิงวิชาการน่ะ
อ่า
ควรทำทันทีไหมหรือรอให้ใบหมดก่อน
<laughs>
ควร ควรเร่งด่วนล่ะค่ะ
เร่งด่วนนะ
ควรเร่งด่วน เร่งด่วนเลยล่ะค่ะ
อย่าช้า ถ้าเร่งด่วนต้องใช้อะไรบ้างพี่
ใช้ไฮนายครับตัวแพน
อืมทาง
อะไรอีกทางดิน
ทางดินก็มีเอ่อสองคำสามครับ
ใบ
อ่า
อืม
โปรแคปโปรแคป
โปรแคปโปรแคป
ครับ
อันนี้คือ fast เลย
ทุกอย่างต้องเข้มข้น
ยิ่งกับวินดีเซลอีก
ใช่ครับ
เออ นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามีหลายซีรีส์หลาย choice ให้เกษตรกรหรือชาวสวนเลือกใช้
ค่ะ
ครับผม
เราก็เลือกตามหน้างานว่าอันไหน
ครับ
เหมาะสมกับอะไร
จะเหมาะสมกับเรา
ใช่ฮะคือต้องดูหน้างานก่อน
ใช่
ก่อนที่จะเราจะมาทำ
ใช่ค่ะ แล้ว
นะ
มันถ้าก็โทรไปแล้วว่ามาทำทำไม่ได้
ก็
ต้องดูหน้างานก่อน
ต้องดูหน้างานนะ
ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งคือพี่บรรจงเขาทำสวนมาทั้งชีวิตเขาเนาะ
ใช่ ครับ
อืม
ประสบการณ์การทำสวนเนี่ย บางอย่างคือพี่เขามาปรับใช้ได้
แล้วปรับใช้ได้
ใช่ อย่าง อย่าง อย่างหน่อยในก็สายวิชาการก็จะพูดได้แค่ในเรื่องของตัวทฤษฎีอะไรอย่างงี้
ใช่คือ ใช่แค่ ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับ
อืม
ใช่
ถูกต้อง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 
แต่ผมอะ
ต้อง ต้อง
ผมคือทฤษฎีผมไม่เก่งแต่ปฏิบัติผมเก่ง
ใช
เออเออเออ
มากเลย เอ
่ ๆพี่
อ
พี่บรรจงจะสายปฏิบัติ
เออ
อย่างเงี้
อ่
อ่า
ยค่ะ ต้องเอามาปรับใช้กันเอา
า
ใช่ฮะ
เรา
อ่าอ่า
เนี่ยค่ะ เรามาเห็นหน้างานจริง ปัญหาที่เจอ
อ่า
จริง ๆ ณ หน้างาน
ใช่ฮะ
อา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ว่ากันด้วยหลัก ตามหลักวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วก็พ่วงกับประสบการณ์ไปค่ะ
อ่าถึงถึงบอกว่าวิชาการกับประสบการณ์มันควรมา
ใช่ครับ
มันควรมา
คู่กัน
ใช่ฮะ
คู่กัน ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่าบางคนไม่เคยทำสวน
ใช่ครับ
ค่ะ
วิชาการอย่างเดียวสอนเขาไปทั่ว
ใช
ใช่ฮะ
่
ก็จะโดนแซวตลอดอ่ะ
อ่า
ใช่ๆ
มีสวนหรือยัง
มีส่วนหรือยัง
ถู ก ๆ ๆ จะเป็นอย่างงั้น
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีสวนกันเรียบร้อยแล้วนะครับเอฟซีสบายใจได้นะ
มีเรียบร้อยแล้วครับ มีเรียบร้อยแล้ว สบายใจ
สวนพันชิตา
ส่วนพันธิตามังคุด
อ่า
อา
มังคุด
มังคุด
ร้อยไร่
อ่า
ห้าร้อยต้น
อ่า
ส่วนทุเรียน
อ่า
โอ้โหเยอะตอนนี้
เยอะ ๆ ๆ
พันธิตานี่ไปคุมสวนเขาหมดเลยตอนนี้
อ่า ไม่ได้หรอกคือว่า ถ้าไม่ให้ทำไม่ให้สวนไม่ให้ของเขามานี่
<laughs> อาฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าแนวทางต่างๆเนี่ยมันถูกใช้มาก่อนแล้ว
ใช่มาก่อนแล้วครับ
ตั้งแต่สองปีหรือหรือเราเข้ามาสามปีที่แล้ว
อืม คือผม ผมมาทำมันเป็นนี่ปีสามแล้วเนี่ยปีสาม
ปีสามแล้ว
ปีสาม
มันมันมันถูกใช้มาก่อนเราถึงแนะนำบอกต่อ
ใช่ฮะ
ค่ะ
แต่อะไรที่เป็นทฤษฎีใหม่อยู่ๆโผล่มาเลยเงี้ย ทุกท่านต้องพิจารณานะครับ
<laughs>
ว่ามันมีคนทำได้แล้วหรือยังทำแบบเป็นสวนใหญ่ๆ
ใช่ฮะ
ระบบพาณิชย์ได้หรือยัง
คือเราต้องหน้างานต้องปิ๊งอ่ะหน้างานต้องสวยอ่ะเขามาชมสวนเราก็ต้องสวยอ่ะ
อ่า
แต่มาชมสวนเราทำไมมันจะตายไม่ตายแหละอย่างนั้นก็ไม่ใช่ไงคือปลดเขาแล้วไงปลดเขาแล้ว
อ่าอ่า ใช่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของจริง
ของจริงนะครับ
ใช่ฮะ ของจริง
ก็คือแนวทางที่เราเอามาแนะนำเนี่ยนะครับ ปัจจุบันจริง ๆ แล้วมันก็ทำมากันสามปีแล้ว
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนี้เรามีสวนของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พันธิตานี่ได้ทั้งสวนมังคุด
ลงทุเรียนด้วย
สวนทุเรียนนะครับเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียบร้อยเลยฮะ
แล้วไม่ใช่สวนเล็กๆครับสวนใหญ่นะ
อืม
พวกมังคุดนี่
ก็ทำไม่ออกลูกไงเลยยึดเกลี้ยงเลย
หลายร้อยต้น
<laughs>
เอ๊ะ
อย่าพูดไปอย่าเสียงดัง
เหมือน เหมือนเป็นสวนตัวเองโดนยึดอะไรประมาณอารมณ์ประมาณนั้น
จริง อย่าเสียงดัง
เออ
นะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เราจัดมาให้เนี่ยเรียกว่าเกรดพรีเมียม
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีหลายซีรีส์ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาติดตาม
ค่ะ
แปลงถือว่าโหดอีกแปลงหนึ่งนะพี่บรรจง
ครับถือว่า
โหดไหม
หมดครับมันก็ ก็พอน้องๆก็พี่ๆอย่างนู้นหน่อย
พี่บูม
ใช่ฮะอันนี้จะอัน
พี่บูมไม่ไม่ค่อยมีใบแล้วนะ
อันนี้จะดีหน่อยนึงแต่นั้นมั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 นมากไงเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
สลัดใบสลัดใบหมดละ
เออใบมันน้อย
แต่พี่บูมก็คือใบอ่อนมาเช็ดตอนนี้
มาเช็ดฮะมาเช็ดเลย
เช็ดเช็ด
เออ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปตามพี่บูมส่วนแปลงนี้ของ
อาเทิงอาเทิง
ของใครนะ ณเทิง
อ่า
ณเทิงอยู่เขาแก้ว
เตาแก้ว
ท่าใหม่
ท่าใหม่
เราก็จะติดตามประมาณเจ็ดวันในเบื้องต้นเจ็ดถึงสิบวันแล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะเจ็ดสิบวัน
เดี๋ยวเราเข้ามาอัปเดตว่าเออเขาตัดลูกแล้วมันยังโทรมใบร่วงเกลี้ยงตับเหมือนตอนนี้กำลังร่วงไหม
อ่า
ใบมันยังพอจะ มีชีวิตกันอยู่ต่อไปไหม
ใช่ครับ
แล้วใบอ่อนชุดใบใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
อ่ะ
อ่า มันจะมาอีกกี่ชุดนะ
มันจะมาไหมมันจะมาเยอะไหมหรือ
อ่ามันจะมาไหม
ใช่
มาแล้วมันจะเราจะเก็บได้ไหม
ใช่ครับ
นะครับต้องมาคอยติดตามแปลงนี้
ค่ะ
นะครับและเดี๋ยวนะครับวันนี้กวินวินได้
ค่ะ
พีรการวิชาการ
ผมครับอ่า
มันบรรจง
เออบัน
ผอ.รอส่งอ้าวไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฮะผมบรรจงลงสวนครับ
อ่า
อ่า
บรรจงลงสวน
สวนครับ
นะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะไป ให้ความรู้ในเรื่อง
ค่ะ
ใช่ฮะแนวทางการทำ
แนวทางพวกนี้นะครับกับแปลงอื่นเรื่อย
ใช่ครับ
ก็คอยให้ เอฟ ซี ติดตามคลิปพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนวทางนี้ใส่ปุ๋ยไหมเนี่ย
ใส่ครับปุ๋ยใส่
เฮ้ยแนวทางเราใส่ปุ๋ยนะ เอฟ ซี
เออ
ไม่ไม่เคยไม่พูดไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ
เออ
ยิปซัมก็ต้องใส่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยอย่าลืมใส่ด้วยนะคะ
อย่าลืมใส่ครับไฮไนเทอร์โบทางใบก็ต้องฉีดนะครับ
โอเค ไป
ครับ
บาย ไปชาลี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ